มาลงเรือไอ้ชมแม่น้ำโขงครับ
ใส่เว้าเรื่องเป็ด เรื่องไก่อ้ายลดหอดหอดใส่อยากกินเขาวหวมพนา
น้องพอดีท้องว่างอ้ายพาย่างน้องสินำหลังเฮาไปกินอยู่ในวังหรือสิกินอยู่ใน
แม่ตะวัน
ด้านการเงินและฝ่ายเทคนิค
อายอายสิมา
เราพาท่านผู้เกียรติครับฝั่งตรงข้ามคือเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวนะเราวัดระยะห่างจากฝั่งไทยไปยังฝั่งลาว1,070 เมตร และวันนี้เราล่องแม่น้ำโขงลึก9เมตร40เซนนะครับที่เรือเราจอดนะ เรือลำนี้เป็นเรือที่ใช้กิจกรรมโตโน่ว่ายน้ำข้ามโขงด้วยเงิน100 กว่าล้าน ปีที่อนุญาตให้โรงพยาบาลนครพนมเรา50 ล้านโรงพยาบาลคำม่วน12ปีปีออกปีเดือนที่ลงเราก็จะได้แต่งงานกัน เพราะเป็นบันไดพญานาคคู่อยู่หน้าศาลเจ้าพ่อ แต่ถ้าใครอยู่กินกับสามีเกิน2 ปีแล้วอันนี้ที่ควรมาเดินขึ้นเดินลงกับสามี ถ้าใครมาเดินขึ้นเดินลงกับสามีทุกที่โอกาส
ฝั่งนี้ฝั่งสปปลาวนะครับ
ถัดจากบ้านนาจอดไป300 เมตรก็เป็นที่งานสารจุดที่ตำบลหนองหญ้าครับมีพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ประจำวันเกิดเก็บพระธาตุทำงานบวชเป็นพระธาตุเป็นผู้เป็นแบบพระธาตุตรงนี้ ถ้าที่เกิดวันอาทิตย์เหมือนผมมีไหมครับใครเกิดวันอาทิตย์บ้างครับคนเดือนทั้งสองวันอาทิตย์
แขวงคำม่วนครับสปปลาวครับ นี่
ฮัลโหลสบายดีเจ้าสบายดีเด้อ สบายดีเจ้าเนี่ยทานข้าวการจะสบายดีเด้อเบาบนบนโต๊ะทักทายสบายดีเจ้าครับ
มันมีขื่นเลย
นี่แล้ว
อีกไม่นานนะครับเดือนกรกฎาคมจะมีหนึ่งสินค้า
แต่ว่าเข้าไปอีก คืนสิบ่มีเด้
วันประเดิมวันที่ลงนะท่าน ขบวนท่านกาไปจุดธูป สามตัวตรง